สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อ วาสนาอุดมศิลป์อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ทับสี่หมู่ หก ตำบลนาเกต อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี
อ่าสอบถามนิดหนึ่งครับ
ค่ะ
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรครับ
เป็นแม่บ้านนะคะ
อ่าเป็นแม่บ้านโอเคครับอ่ามีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทไอเซอร์วิสเน็ตนะครับมาได้กี่วันแล้วครับ
เอ่อสองอาทิตย์แล้วค่ะ
อ่าประมาณสองอาทิตย์เนาะนะครับอ่าประทับใจตัวไหนบ้างครับ
ค่ะ อ่า อันเดล่าค่ะ ตัวเนี้ยค่ะ
อ่าเด่นละ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ทานแล้วก็รู้สึกว่าภูมิแพ้อะค่ะ ยังเอ่อภูมิแพ้หอบอะไรอะค่ะ
เล่าเล่าอาการภูมิแพ้ให้ฟังหน่อยครับว่าเป็นยังไงครับเมื่อก่อนนี้ครับ
ดีขึ้น เอ่อเมื่อก่อนก็จามค่ะ มีน้ำมูกไหลอะตอนเช้าเช้าเดี๋ยวนี้ไม่จามแล้วค่ะ
ครับเห็นว่าผมได้ข่าวมาว่าเมื่อก่อนนี้คือต้องหามส่งโรงพยาบาลกันเลย
ค่ะใช่ใช่
ครับผมแล้วแล้วทานอันเดล่าแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อนอน หลับลึกดีอะค่ะ
อ๋อหลับลึกดีนะครับครับมามาทำให้ตื่นมาก็สดชื่นเนาะ
ค่ะ ค่ะ สดชื่น
ครับผมมีได้ผลลัพธ์เรื่องอื่นๆได้ไหมครับ
มีค่ะ เรื่องฝ้าค่ะ รู้สึกฝ้าจะจางลง
เออฟางจางฝ้าจางลงเนาะนะครับ
ค่ะ จางจางลงเยอะเลย
ครับครับเห็นว่าใช้คู่กับสเปรย์ไฮทัชด้วยใช่ไหมครับ
เอ่อค่ะค่ะสเปรย์ไฮทัชนะคะ
ครับผมแล้วก็ ผมขอเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับอันนี้พี่สาวนะครับท่านอยู่ที่ปัตตานีแล้วก็ได้สั่งสั่งเครื่องทำน้ำไฮโดรเจนมาแล้วนะครับสั่งเครื่องทำน้ำไฮโดรเจนว่าท่านเป็นโรคภูมิแพ้ก็เห็นว่าเครื่องทำน้ำไฮโดรเจนสามารถช่วยได้ด้วยนะครับมีอะไรฝากบอกถึงพี่น้อง
ค่ะ
เราบ้างไหมครับ เชิญชวนแนะนำมาร่วมบริษัท
เอ่อมาร่วมทำธุรกิจเอ่อไอเซอร์วิสเน็ตนะคะ ว่าเพราะว่าสินค้าเขาดี แผนการตลาด ก็ดีอะค่ะ สร้างรายได้ด้วย
ครับ ครับเขาเรียกว่าไม่แพงเลยเนาะนะครับเริ่มต้นด้วยราคาแค่หลักร้อยนะครับครับผมขอบคุณมากๆครับครับ
ยินดี ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ